โทนี่ วูดซัมหรือทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีร่วมสนทนาในรายการ Care Talk X Care Clubhouse คนที่ทำอย่างแบดจนประชาชนแซดอย่างบ่อยจะได้ไปต่อไหม Advertisement โดยมีแขกรับเชิญนายปานปรี พหิทธานุกรและนายสมชัยศรีสุทธิยากรร่วมกันวิเคราะห์และคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆในเมืองไทยที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นายสมชัยกล่าวถึงการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหลังเปิดตัวกับพรรครวมไทยสร้างชาติว่าตอนนี้หากดูในเรื่องการใช้คนของพลเอกประยุทธ์จะเห็นว่าคนดีมีความรู้ความสามารถเริ่มถอยห่างตอนนี้คนที่อยู่ใกล้กลายเป็นคนพูดเพราะพูดเข้าหูพลเอกประยุทธ์พูดแล้วสบายใจถ้าพูดแล้วสบายใจจะได้รับการปูนบำเหน็จนี่คือจุดอ่อนของพลเอกประยุทธ์ภาษาสุภาพคือสอเสือพอพานและเมื่อวันเปิดตัวเห็นคนที่มาร่วมประเทศไม่มีความหวังอะไรไม่เกิดความรู้สึกหรือส่งเสริมทำให้รู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์กลับมาแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายสมชัยยังกล่าวอีกว่าภายใต้กติกาเลือกตั้งแบบนี้บัตรสองใบสสเขตสี่ร้อยปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยเสียงบรรยากาศที่ประชาชนคนรุ่นใหม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็น New Voter ภายใต้กระแสนิยมอนุรักษ์นิยมเริ่มเสื่อมถอยเสรีนิยมกำลังขยับขึ้นมาการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสิบหก น่าจะเกิดการเปลี่ยนทางการเมืองซึ่งการสืบทอดอำนาจถอยลงและพรรคอีกฝากฝั่งจะต้องรวมกันให้ได้ชนะเลือกตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปไปให้ใกล้ สามร้อย หลังจากนั้นจะมีพรรคอื่นไหลมาเพิ่มเติมพรรคเพื่อไทยควรร่วมให้ได้เสียง สองร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเพื่อกำจัดสวออกไปเกมคืออาจจะให้สวแสดงอภินิหารแต่ประชาธิปไตยต้องรักษาเส้นหลักให้ได้การรักษาเส้นหลักให้ได้อันนี้หลบกันได้ก็คุยกันเรื่องที่มีความขัดแย้งไม่ลงรอยเอาออกก่อนพรรคเพื่อไทยก้าวไกลควรสงวนจุดต่างกันบ้างเอาพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนทางนี้มองว่าถ้าสี่พรรคเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชาติร่วมกันน่าจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า อย่างไรก็ตามสำหรับสสเขตไม่ถึงสิบแนวโน้มที่จะชนะในพื้นที่ก็ต้องประเมินฝากพื้นที่ชลบุรีคิดว่าชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ตอนนี้ไม่ใช่ประชาธิปัตย์กลายเป็นแข่งกันเองของรัฐบาลรวมไทยสร้างชาติกทมได้ศูนย์ที่นั่งดังนั้นประเมินแล้วไม่น่าเกิน ยี่สิบห้า เสียงและยิ่งเมื่อวานเปิดตัวไม่เห็นว่าจะปังตรงไหนมีแต่แป๊ก